สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพลง อยากให้รู้ใจครับ เริ่มจาก มิวสายนะครับ สิบ สิบสอง สิบ สิบ แล้วก็ สิบสองนะครับ ดีด อ่า รูดสายไป สิบสี่ แล้วก็ สิบสอง สิบสี่ แล้วก็ สิบสอง ต่อไป สิบสี่ สิบสอง แล้วก็ดันสายที่ ช่อง สิบสี่ นะครับ แล้วก็ดีด สิบห้า สองครั้ง แล้วก็ สิบ สิบสี่ สิบสอง สิบสี่ สิบสอง ก็ สิบสี่ รูดสายไป สิบหก ครับ แล้วก็มาดีดที่ สิบห้า ต่อไป สิบห้า สิบเจ็ด สิบห้า แล้วก็ดันสายที่ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ ช่องสายสายที่ สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ดีด ดีดลงมาครับ แล้วก็ สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ สิบหก ต่อไปดันสายที่ สิบแปด ครับ แล้วก็ P bending คืนสายลงมา สิบหก สิบห้า ต่อไปสิบห้าสิบหกสิบห้า สิบเจ็ด สิบห้า สิบสองสิบสาม สิบสอง สิบสี่ สิบสอง สิบสาม สิบสอง ต่อไป สิบสี่ สิบสอง สิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ด แล้วก็สิบสองสิบสี่สิบห้า แล้วก็สิบห้า ตบมาสิบเจ็ด แล้วก็ดีดสิบห้า แล้วก็ดันสายที่ช่องสิบสี่ แล้วก็คืนสาย ดึงมานะครับดึงมาสิบสอง แล้วก็สิบสี่ ก็ดันสายแล้วก็หยุด สองครั้ง แล้วก็ pre-bending คืนสาย สิบสอง สิบสี่ แล้วก็สิบ สอง ขอบคุณครับ